โค้ช เป็นตามมารยาทในการแข่งขันกีฬานะครับให้ความให้ความเคารพนับถือผู้ตัดสินให้ความเคารพนับถือโค้ชแล้วก็ให้ความเคารพนับถือเพื่อนร่วมทีมซึ่งกันและกันมากไม่มีมองแรงให้กันแล้วก็มีความเป็นธรรมมีความสง่างามของการเล่นกีฬาอย่างได้รับชัยชนะอย่างมีความภาคภูมิใจสมภาคภูมิและก็สง่างามหรือแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าก็แพ้อย่างสง่างามที่ไม่มีการล้อเลียนซึ่งกันและกัน
ว่าเรานั้นผ่านด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
เหมือนอย่างที่เขาเป็นโค้ชให้กับ ทีมหญิงทีมชาติไทยครับ
อยากมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอไม่เหมือนเธอ
เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทั้งเสียใจดีใจเราก็ อยู่ด้วยกันตลอด ก็รักอาจารย์อ๊อดนะคะ ถึงอาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วยังไงพวกเราก็ยังอยู่เคียงข้างอาจารย์อ๊อดเสมอ ขอให้อาจารย์อ๊อดดูแลสุขภาพนะคะ
กับฉัน เพราะเธอ
สำหรับออส ครั้งแรกที่ได้แชมป์ซีเกม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ออส กับยะ ก็ได้มายืนตรงนี้อย่างสง่าผ่าเผย ในฐานะของแชมป์ซีเกม วันนี้ วันนี้ เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่ออส ก็ได้มายืนที่นี่ อย่างสง่าผ่าเผย แต่ไม่ใช่ในฐานะนักกีฬา แต่มายืนอย่างสง่าผ่าเผย ในฐานะ โค้ชทีมชาติ ในฐานะครูครูของน้องๆและเป็นพ่อๆของลูกๆนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงเวลา ที่ออส จะต้อง ใช้ชีวิต เพื่อความสุขส่วนตัว กับครอบครัว พวกเราเสียดาย แต่ก็เข้าใจ เห็นใจครับ ที่ช่วงชีวิตหนึ่งของทุกคน ก็อยากจะมีชีวิตของความเป็นส่วนตัวอย่างมีความสุข ออสอยู่ตรงสถานะตรงนั้นณวันนี้ และได้เลือกแล้วสำหรับการที่ให้ชีวิต กับตัวเองและครอบครัว เรา จะไม่ เอาออสไว้ แต่เราทุกคนที่อยู่ที่นี่และแฟนวอลเลย์บอลทั่วไป ขอ ให้กำลังใจออส ขอให้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จกับการที่ไปทำหน้าที่ผู้ฝึกสอน ที่ประเทศจีน ขอบคุณจริงๆขอบใจ พวกเราเสียใจแต่ในขณะเดียวกันก็ดีใจ และก็ขอให้อวยพรให้ออสมีความสุขกับชีวิตครอบครัว มีความสำเร็จ กับการทำหน้าที่ผู้ฝึกสอน และพวกเราทุกคนคงเชื่อเหมือนกันนะครับว่า อีกไม่นาน ออสจะกลับมาเป็นโค้ชชาติไทยอีกครับ เห็นไหมครับ ที่สุดของออสครับ เชิญคุณพ่อสวัยคุณแม่จำลอง รัชตะเกียงไกรครับ พ่อ ผู้ที่เป็นโค้ชคนแรกของออสครับ เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด และเป็นโค้ช ให้กับออสครับ นอกเหนือจากสตาฟโค้ชก็ยังเป็นเพื่อนร่วมทีม ในสมัยคว้าแชมป์ซีเกมมาแล้วครับ
อยากจะบอกกับโค้ชออสว่าขอบคุณที่ ร่วมกันสร้าง กิฟต์โค้ชออสที่นานุชหน่องเนี่ยเราเริ่มกันมาตั้งแต่ทีมวอลเลย์บอลเริ่มจากศูนย์ พวกพี่ๆเนี่ยสัญญาว่าจะ อยู่ประคองน้องๆต่อไป ก่อนเพื่อที่จะให้ทีมเราเนี่ยมั่นคง แล้วก็สัญญาว่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของโค้ชออสที่ฝากพวกเราไว้ว่า วอลเลย์บอลไทยจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราจะก้าวต่อไปให้ได้มากกว่านี้แล้วก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ นะคะถึงทีมวอลเลย์บอลเราจะไม่มีโค้ชออสนั่งเป็นเฮดโค้ชแต่จันออส จะอยู่ในพวกเราทุกคนจะอยู่ในหัวใจพวกเราทุกดวงทุกครั้งที่ลงสนามทุกคนอย่าทิ้งทีมวอลเลย์บอลไทยนะคะขอให้ทุกคนตามเชียร์พวกเราต่อไปรวมถึงตามเชียร์โค้ชออสต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นั้นที่เราเคยเคียงข้างผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นั้นเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
แล้วก็จะไปพบกับแฟนคลับนะครับด้านนอกนะครับ